สถาบันจิตเวชศาสตร์สมเด็จเจ้าพระยา รับสมัครพนักงานกระทรวงสาธารณสุขทั่วไป 26 อัตรา รับสมัครด้วยตนเอง ตั้งแต่วันที่ 9 ถึงวันที่ 15 มิถุนายน 2565 ประกาศสถาบันจิตเวชศาสตร์สมเด็จเจ้าพระยา เรื่อง รับสมัครบุคคลเพื่อเลือกสรรเป็นพนักงานกระทรวงสาธารณสุขทั่วไป ตำแหน่งที่เปิดรับสมัคร 1. ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพ จำนวน 8 อัตรา เงินเดือน 18,000 บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งคือ วุฒิปริญญาตรี สาขาพยาบาลศาสตร์ มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพการพยาบาลชั้นหนึ่ง หรือการพยาบาลและการผดุงครรภ์ชั้นหนึ่ง 2. ตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไป จำนวน 1 อัตรา เงินเดือน 15,000 บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งคือ วุฒิปริญญาตรีทุกสาขาวิชา มีประสบการณ์ทำงานอย่างน้อย 3 ปี 3. ตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการ จำนวน 1 อัตรา เงินเดือน 11,500 บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งคือ มีวุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ในวงเล็บ ปวส 4. ตำแหน่งพนักงานรับโทรศัพท์ จำนวน 1 อัตรา เงินเดือน 8,690 บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งคือ มีวุฒิมัธยมศึกษาปีที่ 3 หรือมัธยมศึกษาปีที่ 6 หรือประกาศนียบัตรวิชาชีพ 5. ตำแหน่งพนักงานซักฟอก จำนวน 1 อัตรา เงินเดือน 8,690 บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งคือ มีวุฒิประกาศนียบัตรมัธยมศึกษาปีที่ 3 6. ตำแหน่งพนักงานประจำห้องยา จำนวน 1 อัตรา เงินเดือน 8,640 บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งคือ มีวุฒิประกาศนียบัตรมัธยมศึกษาปีที่ 3 7. ตำแหน่งพนักงานขับรถยนต์ จำนวน 1 อัตรา เงินเดือน 9,400 บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งคือ มีวุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพ ในวงเล็บ ปวช 8. ตำแหน่งผู้ช่วยพยาบาล จำนวน 4 อัตรา เงินเดือน 9,400 บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งคือ ประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาล ซึ่งมีระยะเวลาในการศึกษาไม่น้อยกว่า 1 ปี ต่อจากมัธยมศึกษาตอนต้น หรือตอนปลายสายสามัญ 9. ตำแหน่งพนักงานช่วยเหลือคนไข้ จำนวน 8 อัตรา เงินเดือน 8,690 บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งคือ มีวุฒิประกาศนียบัตรมัธยมศึกษาปีที่ 3 หรือมัธยมศึกษาปีที่ 6 การรับสมัคร ผู้ประสงค์จะสมัคร ขอและยื่นใบสมัครด้วยตนเองได้ที่กลุ่มงานทรัพยากรบุคคล อาคารวิชาการชั้น 1 สถาบันจิตเวชศาสตร์สมเด็จเจ้าพระยา ตั้งแต่วันที่ 9 มิถุนายน 2565 จนถึงวันที่ 15 มิถุนายน 2565 โดยผู้สมัครไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม โทร 02 442 2500 ต่อ 59118 หรือ 54119 หรือ 54280 ในวงเล็บ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 08.30 น. ถึงเวลา 16.30 น. ในวันและเวลาราชการ